สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูป๊อปก็จะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆก็หยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 25 เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูป๊อปก็จะให้เด็กๆทดลองเกี่ยวกับนมเปลี่ยนสีนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองก็มีอะไรบ้างคะ อันแรกเลย น้ำหวานค่ะ น้ำหวานสีแดงค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหวานเหมือนกันเลยค่ะ สีอะไรคะ สีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนมจืดนั่นเองค่ะ หรือนมโรงเรียนนั่นเองค่ะวิธีการทำนะคะ แก้วแรกเขาบอกว่าให้เด็กๆผสม นมกับน้ำหวานสีแดงนมอันนี้นม แล้วก็เทน้ำหวานสีแดงลงไปเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ใช้ช้อนคนเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ดูนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงสิคะว่าเป็นสีอะไรคะ นมกับน้ำหวานสีแดงเป็นสีอะไรคะ สีชมพูนั่นเองค่ะ เราก็จะได้นมสีชมพูนั่นเองค่ะเด็กๆก็ระบายสีแก้วแรกเลยค่ะ ได้สีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แก้วที่2ข้างล่างเลยค่ะ เขาให้เด็กๆผสมนมครึ่งแก้ว นมครึ่งแก้ว แล้วก็น้ำหวานสีเขียวครึ่งแก้ว เทลงไปในนมเลยค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคน จะได้นมสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีลงในแก้วเลยค่ะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าจากน้ำหวานสีเขียวเข้มจะเป็นสีอะไรคะ สีเขียวอ่อนค่ะแล้วสีแดงน้ำหวานสีแดงจะได้เป็นสีอะไรคะ สีชมพูนั่นเองค่ะ เด็กๆทดลอง แล้วก็ระบายสีลงในแก้วหน้าที่ 25 ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ หน้าที่ 26 นี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับดินน้ำมันแปลงร่าง เขาให้เด็กๆทดลองการจมการลอยนั่นเองค่ะ โดยให้เด็กๆเตรียมดินน้ำมันนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นรูปต่างๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาลอยน้ำนะคะ แล้วให้เด็กๆสังเกตค่ะว่าสิ่งที่เด็กๆปั้นนะคะ มีอะไรบ้างที่ลอยน้ำได้ และอะไรบ้างที่จมน้ำนั่นเองค่ะช่องแรกนะคะ เขาให้เด็กๆวาดรูปร่างดินน้ำมันที่เด็กๆปั้นเลยค่ะ สิ่งที่ลอยน้ำได้เด็กๆปั้นดินน้ำมันอะไรที่ลอยน้ำได้เด็กๆก็วาดลงไปเลยค่ะ ช่องที่2นะคะ ดินน้ำมันที่เด็กๆลอยน้ำที่จมน้ำค่ะ เด็กๆก็วาดลงไปเลยค่ะ สิ่งที่จมมีอะไรบ้างเด็กๆก็อย่างเช่นลูกบอลกลมๆเด็กๆก็วาดลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 27 นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับใกล้ไกลเขาให้เด็กๆทดลองขว้างลูกบอลให้กระทบกำแพงด้วยแรงที่ต่างกันนะคะ แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมตามการผลการทดลองนั่นเองค่ะข้อแรกนะคะขว้างลูกบอลเบาๆค่ะเด็กๆก็นำลูกบอลนะคะ ไปขว้างใส่กำแพงเลยค่ะ โดยการขว้างลูกบอลเบาๆค่ะ ลูกบอลจะตกลงพื้นในระยะใกล้หรือว่าไกลจากตัวเราคะถ้าใกล้เด็กๆก็ขีดช่องแรกเลยค่ะ ถ้าไกลเด็กๆก็ขีดช่องหลังเลยค่ะข้อที่2นะคะ ทดลองการขว้างลูกบอลสุดแรงค่ะเด็กๆก็ขว้างลูกบอลสุดแรงเลยค่ะ ลูกบอลจะตกลงพื้นในระยะใดคะ ช่องแรกใกล้ ช่องที่2ไกลจากตัวเราเด็กๆคิดว่าช่องไหนเด็กๆก็ใส่เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ หน้าที่ 28 นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าสนทนาเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ให้พลังงานแตกต่างกันสังเกตภาพและโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันดูสิคะเขามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง อันแรกเลยคืออะไรคะ วิทยุนั่นเองค่ะ วิทยุใช้ทำอะไรคะ ใช้ฟังเพลงหรือฟังข่าวสารต่างๆ ใช่ไหมคะต่อไปอะไรคะ กาต้มน้ำร้อนนั่นเองค่ะ ใช้ในการต้มน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนั่นเองค่ะต่อไป โคมไฟ โคมไฟใช้ทำอะไรคะ ใช้ในการเปิดไฟให้แสงสว่างนั่นเองค่ะเขาบอกว่าให้ลากเส้นจับคู่ให้ถูกต้องอันแรกเด็กผู้ชาย พลังงานแสง เด็กผู้หญิงพลังงานเสียง ต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้พลังงานความร้อนพลังงานแสงคนแรก พลังงานแสงเด็กๆคิดว่าได้จากอะไรคะ วิทยุ กาน้ำร้อน โคมไฟ โคมไฟใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเลยค่ะ ต่อไปพลังงานเสียงได้จากไหนคะ วิทยุหรือกาน้ำร้อนคะวิทยุเด็กๆก็ลากเลยค่ะ ใช้ในการฟังเพลงหรือฟังเสียงต่างๆนั่นเองค่ะต่อไปพลังงานความร้อน ได้จากกาน้ำร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆก็ลากเส้นไปหากาต้มน้ำร้อนเลยค่ะ เมื่อเด็กๆลากเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ